ได้แต่ของรถ
อ่ะสวัสดีคร
รถมันเอียงนะไม่เห็นัเหรอ
บ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาอยู่กับผมช่องตั้ม
ะ
ดั้มซิ่งนะพี่น้อง อ่า
วันนี้ก็เจอกับพวกเราอีกนะคะ
เสร็จภารกิจ
ครับกับ
ทีมจันทบุรีที่ตามส่งหลวงตามานะคะ ตอนนี้เราก็ส่งหลวงตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็แวะไหว้ที่ ถ้ำ
แล้วเด็ด
ผาแด่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
อ่า
ไปชมความสวยงามข้างบน
อ่ามีใครกันบ้าง
อะไรนะสกายวอล์กเหรอ
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
เดี๋ยวก็
อุ๊ย
<laughs>
เดี๋ยวรู้จัก ก้ม ก้มก้มลงกำลังเห็น
โอ้
พี่หนูก้มลงกำลัง
พี่น้องดูอะไรนี่พี่น้อง เกือบผู้หญิงได้นี่พี่น้อง
หนู หนูก้มลง
ไม่ใช่เขามัดไว้
ฮะ
ที่ถุงถุงเขามัดไว้เขามาถวายครับ
แม่นบ่ โอ้พี่
หนูประมาณไว้
หลวงตาให้
น้องครับ
กันนี่ไงกันกันเจ็บไง
พิจารณาครับ
อืม
มันกันกันมันกัดไงครับ
อ่า
เราก็ว่ารั่วมันมีเวลาทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
อ่ะนี่นะครับ
ครับ
ก็เรามากัน
ถ้าผมถอดรองเท้าเดินเดี๋ยวเขาจะว่า
กี่คน
เกือบหมดทุกคนนะครับ ก็ยังเหลืออ่าพี่พี่ดิ่งเนาะพี่ดิ่งไม่ได้มาเนาะแล้วก็
จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใครอ่ะ น้อยหมวกแดง
อ่า
พี่ช้างพี่จอย
พี่ช้างด้วย พี่จอยด้วยนะครับ
เหลือสี่เหลือสี่เหลือ
เหลือสี่คนที่ไม่ได้มานะ
ก็จะมีพี่แอด
อ่า
หนูน้อยหมวกแดงของเราไม่ได้มานะคะ
พี่แอดนะคะพี่แอด
อ่าซาสวัสดีพี่แอดครับ
แอด
จ้า
แนะนำตัวด้วย
จันทบุรีแล้วก็พี่
อ่า
พี่แอน
โย
ครับ
อ่า
ไม่รู้พี่หรือน้องอ่ะพี่ไว้ก่อนนะพี่โย
อ่าครับผม
พี่รั่ว พี่เอ๋ พี่ไก่
เอออ่ะเอาทุกหมดทุกคนนะครับ
พี่ขวาน
พี่ขวัญ
อ่าแนะนำด้วยนะ
เย้ ช่องตัวเอง
อันนี้จ่าแอดนะครับจ่าแอดบริเวณวัดครับ ตั้งฉายาให้แล้วครับจ่าแอดบริเวณวัด
พี่พี่บอกพี่น้องเขาเนี่ยเข้ามาจุดใดเนี่ย
เรามาถ้ำผาแด่น
อ่าถ้ำผาแด่นนะครับ พี่น้อง
เรากำลังขึ้นขึ้นไปข้างบนกัน
กำลังจะขึ้นไป
นั่งรถสองแถวไป
ถ่าย
อ่ะ
นั่งรถสองแถวมาถ่าย
ตอนนี้นั่งรถสองแถวนะครับ เนี่ย ขึ้นมา
แถวนู้นกับแถวนี้
บนเขาครับ
แถวนู้นแถวนี้
แถวซ้ายกับแถวขวา
อ่า
นั่นแล้วก็ทางโน้น
ขึ้นมาบนเขา
ปิด จี พี เอส
ยังไม่ถึงนะครับเนี่ย
ทัวร์ศูนย์เหรียญนะวันนี้ทัวร์ศูนย์เหรียญ
ก็ระหว่างทางที่กลับนะครับ
เหรียญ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 ที่เก็บไว้ต้องศูนย์หมดเลยใช่ไหม
ระหว่างทางที่กลับก็เลย
เหรียญศูนย์ ศูนย์หาย
อ่าพี่ๆก็เลยชวนอ่าชวนนะครับ
หาย
ชวนแวะเที่ยวสักแป๊บนะครับ ค่อยกลับนะพี่น้องก็จะไปถ่าย อ่าบรรยากาศสวยๆข้างบนนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ก็เลยตั้งใจจะเดินมาแล้วแต่หลวงตาท่านคงไม่สะดวก
นี่นะครับ
หลังจากเดินตามหลวงตามาแล้วติดเดินอ่ะ
รถสองแถวนะครับ
ติดเดิน
พี่น้อง
นั่งใกล้ๆกันหน่อยดิ ตั้ม นั่งใกล้กัน ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
พี่ หนูอ่ะไม่ค่อยถ่ายรูปคู่นะพี่
เห็นบ่
เอาจริง
มีแต่ลูกขี้อะนั่งไป
มีแต่รูปพี่อ่ะ
เอาผ้าออกดิ
มะพร้าวน้ำบ่
จริงนะหนูไม่ค่อยถ่ายรูปคู่
อ่ะ
ถอดผ้าออกดิ
เลย
เอาเผากันนั้น
ไม่เดี๋ยว
พี่ขวัญขยับมาสิ
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
เอา
เป็นโควิดบอก
เร็วๆ คนคนที่มีสำคัญอ่ะคนไม่สำคัญอ่ะ
นี่แหละไม่ต้องออกหรอก
เอากองลงต่ำกัน
เอาโยกโยกครับ
อ่ะใส่ดิ
อ่ะนี่นะครับพี่น้อง
ได้เรื่องไหมเนี่ยมันเห็นตากู
ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะครับ ขึ้นสองแถวมานะพี่น้องแล้วก็กำลังขึ้นเขาด้วยครับ
เราไม่ผ่านทางนี้ครับ
สามโล จากข้างล่างมาสามโล
เขาบอกจะโก
จากโลนะ
สามกิโล
สามกิโลนะครับพี่น้อง
อุ้ยเราเดินมาชิว
เออ
สบายสบายชั่วโมงเดียวถึง
อุ้ยเนินแบบนี้หลวงตาชอบนะติดโบเลยอ่ะ
อ่านี่ อ่าพี่น้องเราเที่ยวเสร็จก็ลงไปแล้วครับเนี่ย ลงไปแล้วหนึ่งคันครับ
เขาว่ามันเสียว
ฮะ
ยามศึกเราลบยามสงบเรานั่งสองแถว
ใครยังไม่เคยเสียวเดี๋ยวไปเสียวข้างบน
เย้
เสียว
ผมมันเคยมาเลย
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเหมือนกัน
มากับหลวงตาได้มาหมดอ่ะ
ใช่
พี่เคยไหม
ไม่เคยมา
อ่าโอเคครับสรุปว่า
เดี๋ยวจะพากันไปเสียว
เออ
ๆจะพูดพูด
สรุปว่าแล้วครับ ทุกคนไม่เคยมาอ่ะเราจะไป เอ่อชมข้างบนด้วยกันนะครับ แต่พี่น้องที่ไม่ได้มาด้วยก็จะได้เห็นเนาะ ครับ อันนี้คือ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ จะไลฟ์สดกลัวไม่มีสัญญาณนะครับ มีสัญญาณบอกเรื่องเหนือ
อาจารย์เออมันนี่นะ
อ๋อเต็มเลย
อ่ะ
สัญญาณจะเกี่ยวอะไรลูกพี่ลูกพี่ไม่ได้ไลฟ์สด
โบแมนค่ะเขาไลฟ์สดนะ
เต็มเลยเนี่ยสี่จี
ซีจี
เต็มที่
อ่ะ ถ้ามีสัญญาณจะไปไลฟ์ให้พี่น้องดูข้างบนด้วยนะครับ บรรยากาศสวยๆครับ
อย่าขวางอย่าขวาง
ขวางไม่ได้
อย่าขวางอย่าขวาง
มันคุ้มเหรอวะวันละยี่สิบบาทหนึ่ง พันละ
เอาพี่
ยี่สิบบาทไป
มือหนึงหลายรอบเลย
ก็เวลาลงปล่อยไหลอ่ะ
เออแมน
เวลาลงปล่อยไหลเนาะ
เออมันไม่ได้เบรกมันไม่ได้เบรกมันคิดจะ
อ่ะ
ปล่อยไหลอย่างเดียว
จะถึงแล้วนะครับ
พี่คิดจะขูดมันเป็นตะไปดิเนาะ
คิดจะกดมันต้องเบรกไงมันไหลอย่างเดียว
อ่ะ
หนูเห็นแน่นั่นเขาไหมแต่หนู
โอ้มีบริการด้วย
อ่ะมีคนมีบริการด้วยนะครับ อ่ะ
แจ๋ว
ไปเราจะไปครับ
สิริมงคลกับตัวท่าน
อ่ะนี่นะครับ
เกิดในประเทศที่มั่งคั่ง
มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
เกิดในประเทศที่มีจิตใจอันงดงาม นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุด้วยครับ
มาถึงแล้วนะครับนี่ น้อง สวนผาแดนนะครับ สวยงามมากพี่น้องครับ อ่ะมาเจออะไรเนาะนี่รถเคน
พวกเดียวกัน
อ่ะพี่น้องครับนี่ กำลังก่อสร้างแล้วครับตอนนี้เอ่อกำลังก่อสร้างครับ ไงเนาะ
ใหญ่ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายได้ไหมพี่
ได้ได้ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับ ใช้เครนนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับพี่น้อง
มัน ไปเข้าห้องน้ำเปล่า
ส่วนท่านใด เข้ามาในวัดถ้ำผาแดนแล้วนะครับ ก็ สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดได้ทุกที่นะครับ แต่จะขึ้นไปบนที่อาสนะสงฆ์นะครับเพราะว่าที่อาสนะสงฆ์นี้เราสงวนไว้ให้กับทางพระนะครับท่านกับสามเณรเนาะ เป็นที่ที่ทางพระคุณเจ้ากับสามเณรท่านได้ใช้ปฏิบัติกิจสงฆ์ในการทำวัดต่างๆ ส่วนสายบุญเราก็ให้ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านเป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมอีกอย่างหนึ่ง ก็บางครั้งลูกเล็กเด็กแดงเราขึ้นไปวิ่งเล่น ขึ้นปีนป่ายขึ้นไปใน หน้าต่างพระ แล้วก็ไปห้อยโหนบนแขวนพระซึ่งเป็นการแกะสลักหิน ก็กลัวว่ามันจะหักมันจะชำรุดนะครับ เราก็ต้องได้ห้ามไว้ว่าจุดนั้นเนี่ยทำไมต้องห้าม
อ่ะครับศาลายาใจคนจนนะครับ
เพราะมันมีเหตุมีผลอยู่เนาะก็คือเป็นที่สำหรับพระสงฆ์ท่านได้นะครับ
คนบุญนะครับพี่น้อง
ที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นส่วนหนึ่ง
ศาลายาใจคนบุญครับ
แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เด็กๆขึ้นไปวิ่งเล่นแล้วก็ขึ้นไป
พูดผิดนะครับเมื่อกี้
นะครับห้อยโหน พระที่แกะสลักนะครับเป็นหินล้วนๆนะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปได้ แต่ว่าก็สามารถซูมเอานะครับ ท่านนี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระปฏิปทา นะครับท่านปฏิบัติ มานี่ลูกศิษย์ลูกหา นะที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยก็เยอะมาก นะครับแล้วก็ท่านก็เป็นพระที่ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ได้ เป็นเกจิโด่งดังนะครับระดับประเทศ แต่ท่านก็ในหลายคนที่มาก็ได้มีโอกาสได้รู้จักท่าน นะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเนาะก็จะได้
ครับ
พระนะฮะรูปเหมือนของท่าน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
นะเป็นเนื้อว่านผงนะครับ
แล้วกดติดตามนะครับ
สำหรับท่านที่ทำบุญยี่สิบบาท
ยังมีคลิป หน้าอีกนะครับจะให้พี่น้องได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นะถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านใดทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะได้เป็นพระชัย